โอ้
แม่หลอกกัน
ฮะ ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กตัวเล็ก ของแบรนด์เพิ่นแบรนด์ฟิคิงเพิ่น ใส่ปลาน่ะใส่ปลาน่ะ บ่ทันเจอจักตัวบ่ได้นี่ ปลาช่อนก็บ่ถือ ชีตีจ่ายใดจ่ายใดที่มาจากพุ่นบ่ข้างในใด โอ้นี่ บ่ทันไปพุ่นบ่ อ๋อ ติดตามต่อไปเฮาติดตามต่อไปซะ เอฟ ซี น้อยคนใจ ขนาดนี้นี่ตีสะโดผู้ได้รุ่นนี่ สะโดตัวนี้นี่คุณบ่มีเมียนมันเนี่ย
ได้เลยได้ตัวนึง
ได้ล่ะ นานได้สะโดอีกปุ๊บเอาทางไหนภายใดนี่
ไป ครึ่งแล้ว
โอ้ไม้เทิงผู้ เฮ้ยใส่ได้โลอัพบ่
กิโล
สี่โล
โอ้ บ้าบ่แม่นกินเบิดก่อนแล้วบ่ แม่นเอาไปเบิดก่อนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่สี่กิโลมัน บ่แม่นพอจะเขียวบ่เยอะนะเยอะเองบ่ซับเองเลย